นะฮะวันนี้นะฮะก๊อฟอยากเล่นมาพาน้องเล่นอพาร์ตเมนต์เกมกันอพาร์ตเมนต์ APT ที่ฮิตในเพลงของโรเซ่นั่นเองฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครจะชนะนะมานะครับทุกคนพร้อมนะเดี๋ยวพี่ให้สัญญาณนะพร้อมแล้ว3 4อาพระทือพระทืออาพระทือพระทือซ้อนเลยฮะซ้อนปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอเคตอนนี้อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ เอาอันดับที่25นะ25 1ฮะไป2ครับ3 4 5 6 7ฮะ8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 19นี้ฮะ20 21 22 23 24 25 25ไปได้ฮะ ไปได้โอเค นะรอบแรกครับ 4ครับ โอเค รอบที่2รอบสุดท้ายใครจะได้นะฮะพร้อม3 4เพื่อถือเพื่อถือเพื่อถือซ้อนเลยปุ๊บโอเคเอาเท่าไหร่ดีพี่แม็ก
30 30
30เหมือนเดิม30นะ30นะ30ไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 22 23 24 25 26 27 28 29 30ใครอ่ะ โอเคยินดีด้วย โอเคครับนี่ค่ะ50โอเคครับผม อ่ะสัมภาษณ์นิดนึงครับนึง เป็นไงบ้างครับเกมนี้เป็นไงบ้างฮะ
ตื่นเต้นมากค่ะ
สวัสดีครับใครได้เมื่อกี้ฮะใครได้เมื่อกี้คนนี้เป็นไงบ้าง
เดินได้
เป็นไงบ้างฮะ
วันนี้สนุกมาก
โอเคครับผมขอบคุณน้องๆทุกคนด้วยนะครับผมขอบคุณนะคะเราไปเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย